วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลเนาะพี่น้องเนาะมาเจอกันภาคแรงๆของวันที่ 21 นะครับ เดือน ตุลาคมปีพุทธศักราช 2568 พี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็อากาศเย็นคือเก่ามื้อคือเดิมนะพี่น้องนะครับเย็นบ่แม่นร้อนบ่แม่นหนาวเด้พี่น้องเย็นนะครับก็พอดีพอดีอุณหภูมิประมาณนี้นะครับก็พอดี บ่ต้องนุ่งเสื้อแขนยาวบ่ต้องนุ่งเสื้อแขนสั้นนุ่งพอดีพอดีนุ่งสบายๆนะครับสำหรับ พี่น้องอีสานบ้านเฮาแล้วก็พี่น้องน่าจะ แต่ว่าแต่ทางภาคเหนือหนาวเด้พี่น้องนะครับ ถ้าเป็นทางภาคเหนือเนี่ยโดยเฉพาะเชียงรายเชียงใหม่ พะเยาลำพูนลำปางไปทางพุ่นนะจะหนาวนะครับเพราะว่าแอดมินเคยไปปีกายนี้นะปีที่ผ่านมานะตั้งไปวันที่ 4 ตุลาคม ในนุ่งเสื้อกันหนาวพี่น้อง <laughs> นะครับมันคือว่าเนาะมันทางภาคเหนือมันก็อากาศเย็นเร็วนะครับ หมอกก็เยอะนะครับสำหรับทางภาคเหนือแต่ว่าข้อดีของเขาคือทิวทัศน์นะครับทัศนวิสัยโอ้งามพี่น้องนะครับมองไปทางซ้ายก็งามมองไปทางขวาก็เด่นนะครับ เป็นภูเขาเป็นสิ่งที่ทางอีสานบ้านผมบ่ค่อยมีนะครับเพราะว่า ถามว่าอยู่สกลนครมีภูพานบ่มีแต่ว่ามันหักเหลียวบ่เห็น <laughs> นะเพราะว่าบ้านผมห่างจากภูพานไปตั้งว่าเกือบๆ100 กิโลเนาะพี่น้องเนาะมันก็ เหลียวบ่เห็นนะคือว่าเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ ก็ แต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่นนะครับแต่ว่าข้อได้เปรียบของทางอีสานบ้านเฮาทางอีสานบ้านผมนะข้อได้เปรียบก็คือมีที่ลุ่ม ที่ราบหลายกว่าทางภาคเหนือพี่น้องทางภาคเหนือนี่โอ้ มีแต่ภูเขาหาที่ลุ่มก็ไม่ค่อยจะมีนะพี่น้องเนาะ กะสำหรับคลิปนี้ก็นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ นำแนวทางมาฝาก FC แฟนช่องฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ นะครับเอาก่อนสิเข้าไปเบิ่งมาชมกะ มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อ สลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% นะครับก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับนี่คือคำเตือนเลยพี่น้องเด้อนะครับเตือนก่อนทุกครั้งทุกงวดนะครับ เพราะว่าอาจารย์แต่ละท่านเพราะว่าอาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาที่คำนวณตามสถิติที่น่าจะเป็นเท่านั้น นะครับไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุด เนาะพี่น้องเนาะคิดคำนวณตามสถิติคิดคำนวณตามสูตรคิดคำนวณตาม สิ่งที่น่าสิเปลี่ยนมาเทียนบ่เป็นหลักแล้วไปเนาะพี่น้อง <laughs> นะครับ บ่ได้อวดบ่ได้โม้บ่ได้ คุยโม้โอ้อวดนะพี่น้องนะครับก็คือ บางเทื่อมันก็เข้า บางเทื่อมันก็หลุดพี่น้องนะครับ บ่ได้ว่าเป็นทางการ บ่ได้ว่าอาจจะต้องมา 100% จะต้องมา 1000% นะพี่น้องเนาะ คำเตือนพี่น้องสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ลิตนสงสารนะครับ ช่องน้อยๆนะครับ หนองแสงชาแนลนะครับ ก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้นำแน่นะพี่น้อง สำหรับพี่สำหรับน้องที่เข้ามาแล้วก็ได้นะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังแรงแฮงใจนะครับ ไปทางช่องเฮาเนาะ นะครับ ขอคนละไลค์คนละแชร์ ขอคนละกดติดตามเท่านั้นก็พอแล้วนะพี่น้องเนาะ มาดูงวดนี้นะครับ ของอาจารย์ เอาของแอดฟินนิกก่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอเบิ่งแอดฟินนิกก่อนนะครับ ขอดูแอดฟินนิกงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ เห็นง่ายบ่บุ <laughs> นะครับ แม่นได้ลงซ้ำบ่บุ ลงอยู่นะเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจำใครค่าว่าได้ลงอยู่เด้นะครับ แอดฟินนิกเนาะพี่น้อง นะครับ ได้ขออนุญาตนะครับ บาดคำ ขออนุญาต เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เอางวดนี้ของอาจารย์สิงห์ก็ยังไม่ลงตัวนี้นะครับ โอ้ ของมะยมแดงก็ยังไม่ได้ลง แอดมะยมแดงนะครับ สงสัยเลยเด้อพี่น้อง อ๋อ นี่ไง บ่แม่น เออ แม่น แม่น สายในให้มา แม่นพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมาก็สายในแอดฟินิกซ์นั่นแหละครับ สายในอันเดียวกันนะครับ แอดฟินิกซ์ให้มาที่ 8 นะครับ นะครับ กะเอาผ่านไปนะครับ สำหรับ <laughs> ผ่านไปพะนะว่า ยังบ่ทันได้ผ่านพี่น้องนะครับ เพราะว่าลูกค้ามาร้านค้าพอดีนะครับ ก็เลยต้องตัดคลิปไปแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับแอดฟินิกซ์งวดที่ผ่านมานะพี่น้อง ฮอดไสล่ะ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งใหม่ก่อนพี่น้อง แอดมินก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ สายในให้มาพี่น้อง สายในใบแดงแอดฟินิกซ์นะครับ ให้มาที่ ก็เกือบของเพิ่นจะได้พี่น้องนะครับ สายในให้มา 8 นะครับ มันมากเนี่ยนะ เห็นบ่ 89 ถ้ามันเป็น 69 นี่ โอ้ พี่น้องนะครับ ก็น่าจะนั่นอยู่เนาะ เฉียดฉิวนะครับ มี 8 นะ เพิ่นเด่นไปที่ 8 นะครับ สายในให้มาที่ 8 งวดนี้ให้มาแล้วพี่น้องนะครับ งวดนี้ให้มาแล้วนะครับ สำหรับของแอดฟินิกซ์ เดี๋ยวแต่ว่าเบิ่งข้อมูลของแอดสุพรรณก่อนนะพี่น้อง อาจารย์หนุ่มสุพรรณก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ใช่ล่ะ งวดที่ผ่านมานะของแอดหนุ่มสุพรรณนะครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นเปลี่ยนไปแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนหยังติ เปลี่ยนชื่อนะครับ งวดนี้เปลี่ยนชื่อนะพี่น้อง อย่างงวดที่ผ่านมาให้มาที่เบิ่งในพี่น้อง 76 เนี่ย 86 6เพิ่นก็มาที่พี่น้องแต่ว่า วิ่งนะครับวิ่งบ่เข้าพี่น้องนะครับวิ่งไม่เข้าเนาะนะครับก็ ทำนี้ไปไหนมาที่งวดที่ผ่านมาก็คือ7กับ8นะครับจับชุดที่76 77 78 86 88นะครับ3ตัวให้มาที่938นะครับ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาพี่น้องอาจารย์หนุ่มสุพรรณนะครับ บอกเป็นอย่างพี่น้องมีเข้ามีหลุดคือว่านั่นแหละเนาะ พิจารณาพี่น้อง พิจารณาไว้นะครับหากว่า บ่มักบ่ชอบเข้าก็เลื่อนผ่านไปซะก่อนนะพี่น้องมาดูงวดนี้ แอดฟินิกนะครับใส่ในให้มาครับแอดฟินิกได้พี่น้องได้ให้มาที่น้อยชุดน้อยตัวตัวเดียวโผดๆพี่น้องให้มาที่415ให้มาที่415นะครับ นะครับต่อไปนะครับต่อไปเลยนะครับนี่คือแรกแนวทางของแอดฟินิกพี่น้องซ้ำให้มาเม็ดเดียว นะครับ ให้มาที่415นะครับจับชุดที่51กับ15พี่น้องเอา ชอบของแนวทางของแอดฟินิกนะครับก็จัดไปได้พี่น้องเด้อ ชอบแนวทางของแอดฟินิกก็จับไปนะครับจัดไปพี่น้องนะครับ บ่หลายตัวนะพี่น้องนะครับที่แอดมินนำมาเสนอเพราะว่าถ้าหลายตัวเกินไปแอดมินก็สิบ่อยากมานำเสนอเพราะว่ามันเปลืองตังค์เปลืองเงินของพี่ของน้องเนาะแอดเป็นสไตล์ของแอดมินนะครับพี่น้องถ้าหลายตัวนะครับ เพราะว่าแอดมินก็คือกันเด้นะครับกันหลายๆตัวนี้โอ้ยอมแพ้นะครับ เพราะว่า หนึ่งมันเปลืองเงินนะพี่น้องถ้ามันออกมากะบางเทื่อบางที่ก็ ถูกตัวเฮาตัดออกจังซี่บางเทื่อบางที่ก็ หักทุนหักหยังออกแล้วมันก็ได้หน่อยนะพี่น้องเนาะบ่คุ้มนะครับแอดมินก็เลย หาอาจารย์น้อยๆชุดนะครับมาให้พี่ให้น้องได้พิจารณาเบิ่งนะพี่น้อง เอาตามนี้ได้พี่น้องเด้อนะครับต่อไปเลยนะครับต่อไปก็เป็นของแนวทางของแอด หนุ่มสุพรรณนะครับพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้เป็นเปลี่ยนได้พี่น้องเพิ่นเปลี่ยนไปแล้วพี่น้องเพิ่นเปลี่ยนอาวสุพรรณนะครับสำหรับงวดนี้แล้วพี่น้องเนาะ งวดที่1เดือน11นะครับเดือนตุลาคมหมายวันที่1เดือนพฤศจิกายนสะดอกพี่น้อง ผมบอกผิดที่น้องมาหันเนาะแม่นบ่ฮะแบบบอกผิดก็ขออภัยพี่น้อง วันที่1เดือนพฤศจิกายน2568นะครับให้มาที่6กับ7นะครับ จับชุดที่66 67นะครับ แล้วก็68นะครับ77 78นะครับ3ตัวให้มาที่768นะครับอาแอดอาหนุ่มสุพรรณโอ้ยแอดอาหนุ่มสุแอดอาสุพรรณนะครับ <laughs> ตามนี้พี่น้องนะครับตามนี้ด้วยพี่น้องได้แคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องแอดมินก็ได้เอาเทียบเพิ่น เพิ่งจะเปลี่ยนฉายาเปลี่ยนชื่อเพิ่นมาจากหนุ่มนะเป็นอาวเพราะว่า คำว่าอาวนี่ก็เป็นน้องของพ่อเนาะแบบบ้านเราน้องของพ่อ น้องของพ่อน้องของอาวนะครับน้องของแม่สิเอิ้นน้านะครับอันนี้ครับเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นก็สิว่าอายุเพิ่นหลายขึ้นจักหน่อยบอกประมาณนี้นะครับ <laughs> หลายกว่าปีกายจักหน่อยนึงเนาะน้าอาวสุพรรณเนาะ <laughs> นะครับขอบคุณหลายกันแล้วกันนะครับขอบคุณแอดหนุ่มแอดอาวสุพรรณโอ้ยพี่น้องผมก็ได้นะครับยังติดหนุ่มสุพรรณอยู่พี่น้อง นะครับเพราะว่าจังได๋ล่ะ มันก็เบาหนุ่มสุพรรณโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะตามนี้พี่น้องนะครับจับชุดให้ที่ เพิ่นออกกำลังกายเพิ่นเด่นเพิ่นวิ่งนะครับ6กับ7นะครับจับชุดที่66 67 68สลับหลัก6นะพี่น้องเนาะหลัก7ก็มาที่77กับ78นะพี่น้องจะมาบ่77ออกไปแล้วได้พี่น้อง78ก็ออกไปแล้วนะครับ <laughs> กลับขึ้นมาอีกบ่นะครับเพราะว่า78ก็เป็น978เนาะ77ก็ออกมาข้างล่างตอนนั้นนะครับรู้สึกว่างวดเดียวกันครับ77กับ78งวดวันที่11ตุลาคมวันที่1ตุลาคมเนาะแต่จำบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ3ตัวให้ไปที่768นะครับก็คือแนวทางของอาจารย์อาวแอดอาวสุพรรณเด้อพี่น้องเด้อเอาแค่ชื่นชอบแนวทางเพิ่นก็จัดไปพี่น้องนะครับหรือว่าบ่มักบ่ชอบบ่ อันนั้นงวดที่ผ่านมาก็หลุดพี่น้องงวดฟากก็เป็น เข้าเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่1น่าจะเข้าถ้าจำไม่ผิดนะครับแอดมินพอได้คอยเก็บสถิติพี่น้องเอาตามนี้นะพี่น้องเด้อเก็บสถิติไปหลายก็มันก็บ่ไหวพี่น้องค้นหาแต่ละเทื่อนี่บ่ไหวจนว่าตาลาย <laughs> นะครับก็เลย งวด2งวดงวด1 2งวดแอดมินก็เอาไปทำความสะอาดนะครับเอาไปกำจัดเอาไป อิหยังล่ะบ่ให้มันรกเรือนนะพี่น้องถ้าเอาไว้มันก็ปลิวหน้าปลิวหลังหางเทื่อก็ ออกจากกิ๊บมันเลย มันก็ปลิวไปปลิวมาสิแม่พี่น้องนะครับก็เลย ต้องขออภัยพี่น้องบางเทื่อบางทีพี่น้องขอเบิ่งสถิติย้อนหลังแหน่ซั่นทางเทื่อสิบ่มีเด้อพี่น้องเด้อถ้ากาย 2-3 งวดไปแล้วบ่มีแท้นะครับแต่งวด1 2งวดนี่ก็พอมีอยู่นะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้เก็บข้อมูลเดิมเด้อพี่น้องเพราะเก็บบ่ได้นะครับเพราะว่าลงงวดละ2งวดละหลายอาจารย์พี่น้องมันก็กระดาษ A4 ก็ว้ายหมดหลายตับอยู่ที่ทางเทื่อก็ได้ <laughs> นะพี่น้องเนาะนะครับเอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับได้จักนาทีบุเพราะว่าคลิปมันตัดบ่อยพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้นะครับ คลิปตัดบ่อยนะพี่น้องเพราะว่าลูกค้าเขามาร้านแอดมินอยู่ร้านเทิงร้านเทิงอยู่ร้านเทิงอัดคลิปนะพี่น้องก็เลย แบบต้องลูกค้ามากก็ต้อง stop คลิปไปซะก่อนนะครับหยุดคลิปไปซะก่อนแล้วก็ มันก็อาจจะบ่ต่อเนื่องแต่ก็ลืมความบอกเจ้าของคือกันที่ผมก็ได้ <laughs> เนาะนะครับบางเทื่อบางทีก็ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแอดหนุ่มสุพรรณนะครับแอดอาวหนุ่มสุพรรณ นะครับโอ้ยผมก็ได้เนาะแอดฟินิกนะครับขอบคุณรายกันแล้วกันทั้งสองอาจารย์สำหรับคลิปนี้แล้วพี่น้องเนาะเอาลืมให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึงเอาเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้องสำหรับภูเขามาใหม่นะครับอ๋อโอ้บาศิล่าอะไรพี่น้องอ่ะ ภูเขามาใหม่ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้นะครับของแอดฟินิกนะครับ สายในให้มาสายในใบแดงแหละพี่น้องแล้ววันนี้ให้มาตัวเดียวไปโผล่พี่น้องแบบ1551นะพี่น้องเนาะ อ่ะ ตามนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นของอาจารย์อาวหนุ่มสุพรรณนะครับ อาจารย์ อาวหนุ่มสุพรรณนะครับก็ให้มาตามนี้เลยพี่น้องเด้อแคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้อง5 6กับ7นะครับเด่นไปที่6กับ7จับชุดที่66 67 68นะครับ77 78นะครับ3ตัวให้ไปที่768นะครับอาวหนุ่มสุพรรณนะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับย้ำอีกทีนึงว่าเป็นเพียงแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นเนาะ นะขอบคุณอาวหนุ่มอาวสุพรรณนะครับขอบคุณรายกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณแอดฟินิกนะครับขอบคุณรายกันแล้วกันนะทั้งสองอาจารย์สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ FC สิโชคมันมาให้เรื่อยๆนะครับจับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขสุขคนไปพอกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ